สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะฮะ งวดประจำวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม 2565 ผลการคำนวณออกมาแล้วครับ ตามภาพนะเด่น 1 2 3 4 9 นะฮะจับชุด 729 429 529 ชุดรองนะ8 1 4 6 2 9 7 3 0 จับชุด 2 ตัวนะ2 3 2 4 2 9 ชุดรองฮะ1 3 1 4 1 9 ต่อไปก็เป็นเลขท้าย 2 ตัวหน้า งวดประจำวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม 2565 เลขเด่นนะ8 9 1 2 3 จับชุดนะ9 1 9 2 9 3 9 4 8 1 8 2 8 3 8 4 ตัวเน้นตัวเจาะนะ9 1 9 2 8 1 และ 8 2 ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยโดยเฉพาะกดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดโอกาส ที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้ขอจบมาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม